ปี 2025 ผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งโห เวลามันก็ผ่านไปไวเหมือนกันนะ รู้สึกไหมว่าตัวเองก็ยังย่ำอยู่กับที่ ก็อยากเป็นนะ ปีใหม่คนใหม่ แต่ไม่มีไฟซะด้วยซ้ำ ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน วันนี้มันยังไม่สายเกินไป
ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไป refresh ไปเติมไฟในการตั้งเป้าหมายใหม่ๆสำหรับปี 2025 ใครหมด passion เราจะมาเป็นคนใหม่หลังจากดูคลิปนี้จบ
ปี 2024 สำหรับเกรซเป็นปีที่แบบเหนื่อยมาก คนเฮ้ยปัญหารุมเร้า birthday แบบ with me <sighs> แต่เกรซไม่ได้มองว่ามันเป็นความโชคร้ายเลยนะ เกรซมองว่ามันเป็น learning lesson นะมันทำให้เกรซโตขึ้นจริงๆ แล้วมันทำให้เกรซได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากๆ สมัยเกรซเด็กๆกว่านี้เกรซจะมองว่าเออมันแบบทุกอย่างมันสวยหรูไปหมดเลยอะมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย แล้วก็แบบเราจะเจอผู้คนดีๆ แน่นอน ปลงเราเชื่อว่าโตขึ้นไปก็จะปลงกว่านี้เว้ยแต่มันก็ทำให้รู้นะว่าแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น life just goes on เราเก็ตว่าเกรซพักเยอะมากนะ2 อาทิตย์ก่อนแบบปีใหม่อะเกรซก็ไปเที่ยวแบบฉ่ำช่วงปีใหม่อะ7 วันอะเกรซอยู่บ้านย่ายาวๆ ทั้งวันอะตื่นมารับลม กินข้าว นอนเล่นเกมทำแค่นั้นอะวนๆอยู่7 วันอะซึ่งมัน healing มากเลยนะทุกคน คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเกรซตัวอวบขึ้นไหม เพราะว่าเกรซกินจุมาก เกรซเพิ่งกลับบ้านมานะคะ คิดว่าวันเนี้ยเป็นวันที่ดีที่จะได้มา reflect ตัวเอง Oh, today we have a lot to do.
Yeah. Do you want to escape with me? Oh, oh, oh. Do you want to escape with me? Escape with.
สิ่งแรกที่เกรซอยากแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำก่อนก็คือการทำความสะอาดห้องค่ะ คือเกรซมีของเยอะมากตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วที่ยังไม่ได้โละสักทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าใหม่กล่อง PR กล่องพัสดุใช้แล้วหรือว่าแบบพวกสัมภาระต่างๆ จากทริปซึ่งยังไม่ได้โละเลย จริงๆ ห้องนอนอ่ะเป็น space ที่เกรซใช้บ่อยที่สุดแล้วในการทำงานนะคะ แล้วเกรซจะสังเกตได้ว่าตอนที่ห้องมันรกหรือว่าแบบมันไม่สบายตา มันทำให้เราไม่ productive เท่าเดิม จริงๆ มันมี study จากต่างประเทศเยอะมากเลยนะคะที่เขาบอกว่าแบบ environment ที่มันเป็นระเบียบสบายตาเนี่ยมันส่งผลต่อสมองของเราจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เก็บห้องเนี่ย ไปเก็บห้องเดี๋ยวนี้
Be cool to say, do you wanna escape without ending the night? We could drive through all of the city lights. Or we could find to some place just you And I, that'd be nice. Do you want to escape with me? Oh, oh, oh.
เราจะมาเคลียร์ของออกจากตู้เย็นกันนะคะ ว่าวันนี้เกรซต้องกลับหอแล้วพรุ่งนี้เปิดเทอม เมื่อไหร่จะโตเนี่ย ปี 2025 แล้วโตขึ้นจาก 3 ขวบเป็น3ขวบครึ่ง ในตู้เย็นเกรซตอนนี้มีแต่แบบ perishable goods นะคะ ภาษาอังกฤษวันละคำ perishable goods ก็คือของที่มันแบบว่าเสียได้อะไรเงี้ย พวกของสดต่างๆ มีผักสลัดออร์แกนิกอะโวคาโดเสี่ยงน่าสงสารมาก ไข่ต้ม ผลไม้ต่างๆ ที่ล้างเรียบร้อยแล้ว เกรซภูมิใจมากที่ปีก่อนนะเกรซกินผักเกือบทุกมื้อเลย ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เกรซเขียนเอาไว้เมื่อปีก่อน ตอนใน vision board เกรซจะเห็นเลยว่าเกรซมีภาพในหัวอยากจะให้แบบตะกร้าซื้อของของเราอะเป็นยังไง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันทำให้เกรซแบบกินสลัดเยอะขึ้นมากๆเดี๋ยวเกรซจะมาแชร์เมนูสลัดที่ทำให้เกรซไม่เบื่อผักอีกเลยอะมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะในคลิปนี้ เมนูแรกก็คือสลัดผักผลไม้ เราจะเริ่มจากการหั่นพวกผลไม้ให้มันพอดีคำก่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเลือกผลไม้อะไรก็ได้ เกรซเลือกเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็แอปเปิลนะ แอปเปิลคือไฟเบอร์สูง ดีต่อการขับถ่ายมากๆ ท็อปปิ้งเราได้แล้ว เราก็ใส่ผักที่เราต้องการเข้าไปในจาน เกรซใช้ผัก cos นะคะ ซึ่งมันจะมีความ crunchy กรุบๆ ถ้าอยากง่ายหน่อยก็คือเลือกผักที่เขาล้างมาแล้ว แต่เคล็ดลับความอร่อยจริงๆแล้วมันอยู่ที่สลัดครีมค่ะ เกรซใช้สูตรที่มันลดไขมันแล้วก็น้ำตาล 50% นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ QP บีบสลัดครีมตามใจชอบได้เลยนะคะ อย่างเกรซก็จะกะประมาณ 1 ช้อนโต๊ะไม่เกินนี้ แล้วขวดเขาแบบบีบง่ายมากทุกคน ดูเสร็จแล้วนี่ ตื่นเต้นแล้วอะเราก็ทำการคลุกน้องให้เข้ากันนะคะ จริงๆอะทุกอย่างใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที เราก็ได้สลัดผักอร่อยๆกินแล้วคือจานเนี้ยมันเอาสวยไง มันแบบคลุกยากนิดนึง ปกติเกดจะกินเป็นแบบเป็นกะละมังอะตื้อๆกินยังไงให้งามคะ อร่อยเหมือนเดิม ความหวานของครีมสลัดอะมันตัดกับความเปรี้ยวของผลไม้ อร่อยมาก แล้วเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วยนะ มันแบบอร่อยด้วยตัวของมันเอง เมนูนี้จะเป็นเมนูแบบเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบของคาวแล้วก็โปรตีนจุกๆอ่ะ ต้องเมนูต่อไป ซึ่งจะเป็นเมนูสลัดไข่นะคะ อันนี้เก๊ก็ชอบกินมาก เราทำให้ดู สลัดไข่ต้มมันง่ายมากทุกคน ไข่ก็คือไม่ต้มเองเลยนะ ขี้เกียจ โอ้อะโอ้โอ้เอาจะมาทำการปรุงไข่ต้มของเรานะคะ ด้วยพริกไทย เกลือ แล้วก็สลัดครีม QP กะไม่มีสัดส่วนใดทั้งสิ้น หลังจากนั้นเราก็บดบดบีบีน้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เทใส่สลัดของเราเลย โอ้ยน่ากินนะ เป็นอันเสร็จแล้วง่ายมาก นัวนัวสุดๆ อีกเมนูที่อยากนำเสนอคือแซลมอนสลัดอันนี้เกดทำไปกินตอนเช้านะคะ ชอบมากคือเกดเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนอยู่แล้วเราแค่แบบเอามาใส่ในสลัด กินกับสลัดครีม KEWPIE อร่อยแบบอยากตื่นเช้ามากิน เราเตรียมท็อปปิ้งอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วใส่สลัดครีมเป็นอันจบ นี่แล้วก็ ปิดฝากินตอนเช้า ใครอยากไปซื้อตามเกสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเซเว่นก็มี Tops ก็มีกูเม่ก็มีนะคะ หาซื้อง่ายมาก สลัดครีมตา KEWPIE สูตรลดไขมันและน้ำตาล 50% นะคะ
แค่ซื้อเครื่องสำอางลดราคาก็มีความสุขแล้ว แค่นอนครบ 7 ชั่วโมงก็มีความสุขแล้ว แค่มีพ่อไปส่งที่สถานี BTS ก็มีความสุขแล้ว เออ ความสุขของเรามัน simple เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เรานี่เอิ่มกันเนี่ย เกรซนั่งแบบไล่อ่าน journal จาก 4 ปีก่อนนะคะทุกคน คือเกรซอะเขียน journal แบบเนี้ยมาประมาณ 5 ปีนี้ปีที่ 5 แล้วนะคะ หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราจำไม่ได้หรอก แต่ว่าพอมันได้มาเขียนอะแล้วเรากลับไปอ่านมันทำให้เหมือนแบบเรา recap ในหัว ว่ามันเคยเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยนะ
ก่อนที่เราจะสามารถเขียนเป้าหมายในปี 2025 ได้นะคะ เราจะต้องทำการ reflect ตัวเองก่อน ว่าเป้าหมายต่างๆที่เราเขียนไว้ต้นปี 2024 อ่ะเราทำสำเร็จไหม และอะไรคือเหตุผลที่เราทำสิ่งนั้นไม่สำเร็จ เกรซได้คำถาม reflection มาจาก podcast ของต่างประเทศนะ แต่เกรซจะแปะลิงก์ไว้ใน description box ให้แล้วเกรซคิดว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ อยากให้เพื่อนๆตอบไปด้วยกัน อย่างแรกคำถามคือ what have I achieved นะคะ หรือว่าเราทำอะไรสำเร็จบ้าง เกรซกลับไปอ่านในสิ่งที่ตัวเองเขียนเอาไว้ เป้าหมายตั้งแต่ต้นปี 2024 อย่างแรกคือกินผักทุกมื้อ เกรซว่าเกรซทำได้ดีมาก อย่างต่อไปเกรซอยากจะ plan trip เที่ยวเองแล้วก็นั่งรถไฟ เกรซเขียนไว้ใน vision board ของตัวเองด้วยนะ ตั้งเป็น wallpaper ไปเลย แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆ เกรซได้นั่งรถไฟกลับจากเชียงใหม่นะคะ เป็นการนอนบนรถไฟ ไม่มีอะไรทำเลยทุกคน เน็ตก็ไม่มี พยายามโหลด Netflix มาดูอะแต่ว่าแบบเน็ตมันร่อยหรอมาก ปีก่อนเขียนว่าอยากจะไปต่างประเทศอย่างน้อยหนึ่งประเทศ ซึ่งก็ได้ไปจริงๆนะ เกรซไปเซี่ยงไฮ้มา ไปกับครอบครัวเพื่อน คือแปลกมากเพราะไม่มีครอบครัวตัวเองไปสักคน เปิดประสบการณ์อีกแล้วนะคะ คือจริงๆเราอยากจะไปต่างประเทศให้มากกว่านี้ แต่ว่าเราแบบไม่มีเวลาว่างเลยทุกคน ปิดเทอมแล้วก็ปิดแค่แป๊บเดียว เข้าคลินิกดูแลสีหน้า ยืเส้นไปโดนจัดูแลผิวหน้าของตัวเอง เออ เกรซทำได้ดีมาก เพราะว่าเกรซเข้าคลินิกทุกแบบ 4-5 เดือน ที่เห็นว่าเกรซแบบหน้าเรียวขึ้นแก้มน้อยลงก็คือเครดิตหมอค่ะ น่ารักพอไหม ปลายปีก่อนนะคะ เกรซได้เป็นวิทยากร ถูกแล้ว ให้กับน้องๆม.ปลายนะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆ จริงๆเกรซไม่ค่อยรับ guest speaker เพราะว่าแบบเกรซไม่ค่อยมีเวลา เกรซจะติดเรียนเสมอใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบเพื่อนเกรซชวนไป ได้มีโอกาสได้ไป แล้วก็พบปะกับน้องๆ น้องๆรู้จักเราอะตอนแรกเราคิดว่าแบบน้องๆแฟนคลับเราก็น่าจะโตกันหมดแล้วหรือเปล่า ยังได้อยู่ น้องแบบ 14 15 อุ้ยมาหาพี่เกรซพี่เกรซค่ะดูตั้งแต่สกุชี่ดูตั้งแต่หนูแบบอยู่อนุบาล พี่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก <laughs> กลับบ้านเดือนละครั้ง อันนี้คือเกรซทำได้แบบง่ายๆเลย ปีก่อนๆหรือกันปี 2023 อะเกรซไม่ค่อยได้กลับบ้าน เกรซแบบติดเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็พ่อไม่ได้เจอหน้าเลย ตอนนี้ก็คือแบบติดเพื่อนน้อยลงแล้ว เริ่มกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวแล้ว เลยไม่มีปัญหาอะไรมาก คำถามต่อไปคือ what habits work มันมีวิธีการสร้าง habit ใหม่ๆของเราแบบไหนที่มัน work สำหรับเรา อันนี้คือเกรซอยากจะแชร์มาก อย่างเช่นนะ ออกกำลังกายเกรซไม่ค่อยออกอยู่แล้ว ปีที่ผ่านมาถามว่าออกมากขึ้นไหม ไม่แต่เกรซมีไปสมัครเรียนเต้น ปีที่ผ่านมาน่าจะเรียนไปแค่แบบไม่ถึง 10 ครั้งซะด้วยซ้ำแต่ว่าก็อย่างน้อยก็สมัครไปเลยกันนะ แล้วสิ่งที่ทำให้เกรซมี motivation ในการไปเรียนก็คือการไปซื้อของที่วิลล่า เพราะว่าที่โรงเรียนเกรซติดกับวิลล่ามาร์เก็ตด้วย แล้ววิลล่ามาร์เก็ตแถวบ้านเกรซมันแบบไม่ได้มี สิ่งที่เกรซจะสื่อก็คือให้พ่วง habits ใหม่กับกิจกรรม หรือสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว การไปเรียนเต้นกับการไปช้อปปิ้ง ก็คือพอเรียนเสร็จปุ๊บเราจะได้ไปช้อปปิ้งต่ออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เรามี motivation มากขึ้น อันเนี้ย work เดี๋ยวจะไปทำต่อในปีนี้ What have I not achieved and why? ไม่สำเร็จเพราะตัวเราหรือว่าไม่สำเร็จเพราะสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ เกรซว่าส่วนใหญ่มันคือสิ่งที่เราบังคับได้แต่เราไม่ทำเองอาทิเช่น การออกกำลังกาย 1 อาทิตย์ต่อครั้ง อันนี้คือเกรซเขียนเอาไว้แต่เกรซแบบทำไม่ได้ เพราะว่าขี้เกียจ อีกอย่างหนึ่งคือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ตอนนั้นคือเกรซอยากจะซื้อคอนโดหรือสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่าพอแบบผ่านไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีเป้าหมายกันแล้วอะแล้วก็ไปต่างประเทศคนเดียว เกรซไม่มีช่วงว่างเลยที่เกรซแบบสามารถไปต่างประเทศคนเดียวได้ ไปได้แค่ในประเทศ คือชีวิตของเราอะมันเจออุปสรรคหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คนเราไม่ได้คาดคิดเอาไว้ เพราะฉะนั้น plan ของเราหรือว่าเป้าหมายของเรามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา บางทีมันอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบเราไม่ expect เลย แต่มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถึงแม้เป้าหมายเราจะไม่ได้สำเร็จทุกข้อ แต่ว่าแบบ it's fine เกรซว่าเกรซจะไปซื้อโน้ตบุ๊กเล่มใหม่
จริงๆแล้วเราสามารถทำให้เรื่องของการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่สนุกขึ้นไปอีกนะโดยการซื้อ journal ใหม่ค่ะ เกรซมาร้านเครื่องเขียนนะคะ มาดูพวกโน้ตน่ารักน่ารักสมุดน่ารักน่ารักที่เราจะไปจดเป้าหมายของเราในปีนี้ คือแค่การได้เลือกซื้อของน่ารักเนี่ยมันทำให้เราใจฟูแล้วนะ จากตอนแรกอาจจะขี้เกียจขี้เกียจเริ่มมีไฟแล้วในการเขียนจากประสบการณ์เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลงทุนกับ journal จริงๆ เลือกแบบที่ปกดีๆ คุณภาพดีๆ กระดาษหนาพอที่แบบหมึกจะไม่ซึม มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆเผื่อเรากลับมาอ่านใหม่อีกรอบนึงในอีก10 ปีข้างหน้ามันก็จะยังอยู่คงกระพันกับเรา สุดท้ายแล้วก็มาจบด้วยโน้ตบุ๊กสีชมพูนะคะสำหรับปีนี้น่ารักมาก อาจจะสงสัยนะคะว่าเกรซมาอยู่ที่ร้านขายเครื่องออกกำลังกายทำไม คือถ้าเราจะสามารถ achieve เป้าหมายใหญ่ๆได้เราก็ต้องเริ่มจาก small steps ก่อนใช่ไหมคะ คือเกรซอยากจะทำโยคะที่บ้านมานานมาก แต่ว่าเกรซบอกตัวเองเสมอว่าไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีเสื่อ ก็นี่ไงมาซื้อเสื่อสักที แต่จากที่ดูฟุตมาคือยังไม่ได้เห็นเสื่อเลยนะ ไหนๆมาทั้งทีแล้วก็เลยมาดูพวกเสื้อออกกำลังกายเผื่อจะได้ใช้ จะได้ใช้ไหมเนี่ย แล้วก็ดัมเบลซื้อมาด้วย ซื้อมาทำไมไม่รู้เห็นว่าสีสวยยอกเอามายก weight ไง weight training อ่ะปีนี้เดี๋ยวมาดูกันมันจะได้ใช้ไหม <laughs>
ปีที่ผ่านๆมาเกรซจะเขียนเรื่องของงานเยอะที่สุดเลย เรามีเป้าหมายจะทำนู่นทำนี่ ได้เงินเท่านี้ ได้งานเยอะเท่านี้ ปีนี้เราอยากจะเปลี่ยน เราอยากจะ prioritize สุขภาพตัวเองมากกว่า ก็เลยจะเขียนเป็นอันดับแรกแล้วก็เขียนเยอะที่สุดเลย เกรซเขียนไปว่าอยากจะนอนไม่เกินตี 2ทุกวัน อันนี้คือเร็วขึ้นแล้ว ถ้าทุกคนติดตามเกรซจะรู้ว่าเกรซนอน6โมงเช้า small steps นะคะทุกคนเกรซอยากให้มันแบบเป็นไปได้ อ๋อ เกรซลืมบอกไปว่าวิธีการตั้งเป้าหมายของเกรซอะเกรซใช้วิธี smart มันจะเป็นวิธีการตั้งเป้าหมายที่สามารถวัดได้เจาะจงแล้วก็มีเวลานะคะ มีเวลาที่จำกัด ไม่งั้นเราก็จะแบบปล่อยปละละเลยอาทิเช่นนะ สมมติว่าเราจะตั้งเป้าหมายว่าอยากนอนเร็วขึ้น ต้องเจาะจงกว่านี้ เช่น ฉันจะนอนก่อนตี 2ทุกวัน เกรซจะนอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อคืนนะคะ ยืดตัวทุกวันก่อนนอนและหลังตื่นทุกเช้า ฝึกสมาธิด้วย breathing technique 5 นาทีก่อนนอน อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการนั่งสมาธินะคะ อยู่กับปัจจุบัน เกรซไปอ่านมา มันจะทำให้เราใจเย็นมากขึ้นด้วย มาในส่วนของงานบ้างนะคะ เกรซจะโพสต์ TikTok อย่างน้อย 3 คลิปทุกอาทิตย์จะทำให้มันบ่อยมากขึ้น เผื่อแบบขยายฐานแฟนคลับคนดูของเรา มีคอนเทนต์ใหม่ๆดูบ้าง แค่นั้นแหละ เราจะมาสอนเพื่อนๆทำ vision board กันนะคะ อยากจะบอกว่านี่เป็นวิธีการตั้งเป้าหมายที่ work ที่สุดสำหรับเกรซได้ผลทุกปี ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันเหมือนเป็นการสร้างภาพในหัวว่าเราต้องการจะเป็นใครเป็นอะไรในปี 2025 เรามองว่าเราอยากจะเป็นคนกิน healthy หุ่นดีแบบเจนนี่แบบเราเอามาใส่เป็น wallpaper ตั้งบนโทรศัพท์ ตั้งบน iPad ตั้งบนอะไรก็ตาม ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่แบบเราเห็นอยู่ตลอด เปิดโทรศัพท์มาก็เห็นแล้วอะเหมือนเป็นการเตือนใจตัวเองว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจะเป็น คือ power of manifestation เวอร์ก่อนที่จะเริ่มหารูปนะคะ ควรจะเขียนไว้ก่อนว่าเราต้องการอะไร ไม่งั้นเวลาเราจำไปหารูปมันจะแบบมันจะงง จะไม่เสร็จสักทีเชื่อเกตแล้วหลังจากนั้นนะคะเกรซจะใช้แอปพลิเคชัน Pinterest นะคะในการหารูปทั้งหมด แล้วมันเป็นรูปแบบ aesthetic อะทุกคน เอามารวมใส่ wallpaper แล้วมันสวยอะหลังจากโหลดรูปเสร็จนะคะ เราจะทำการแคปหน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่ใน Procreate เอาไปใส่ใน Canva อะไรก็ได้ การที่เราแคปเอาไว้มันจะแบบว่าได้ exact measurements นะคะของเฟรมเราอะเป็น trick ของเกรซแล้วเราก็จัดเรียงตามชอบเลยให้มันสวยตามที่เราต้องการ แล้วเราก็จะใส่เป็นคำเล็กๆน้อยๆที่มันเป็น affirmations ด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบ I am pretty I am smart positive energy ให้กับเราอะเดี๋ยวมาดูกันด้วยกันนะคะว่า vision board ของ Grace ในปี 2025 หน้าตาเป็นยังไง เพื่อจะได้ดูเป็น inspiration Grace ใส่ไปว่า Grace อยากจะออกกำลังกายแบบ home workout ที่บ้านแบบสวยๆ อยากจะไปยุโรป อยากจะเรียนภาษาจีนนะคะ คือจะพยายามตั้งใจเรียนแล้วในปีเนี้ยกิน healthy แล้วก็มี workspace แบบนี้ คือปีนี้เป็นปีที่ Grace คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่เหมือนกัน น่าจะขยับขยายไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่หอแล้ว เนื่องจากเกรซกำลังจะเรียนจบแล้วนะคะ เร็วมาก เกรซก็เลยคิดว่าแบบเกรซอยากจะมีที่ทำงานเห็นวิวสวยๆอย่างเงี้ยในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เกรซอยากจะมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองใช่ไหม แล้วก็มีโซฟาที่นั่งสบายๆ เป็นคนที่ชอบโซฟามากกว่าเตียง อยากจะมีพื้นที่ดูหนังแบบฟินๆอยู่กับเขาบ้าง แล้วก็อยากจะผมสวย ฉันอยากจะแบบผมสุขภาพดีไม่แห้งกรอบสปอนเซอร์เข้าได้ และสุดท้ายนะคะเกรซอยากจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นของตัวเอง คือเกรซไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมที่ซื้อเองด้วยตังค์ตัวเองสักใบหนึ่งเลยนะคะ แพงสุดน่าจะ เอาเป็นว่าไม่มีแล้วกัน อยากจะให้รางวัลตัวเอง แต่ว่าก็กลัวนะรักษาของตัวเองไม่ได้ อยากจะให้รางวัลตัวเองบ้าง ก็นำมาดูกันนะคะว่าปีนี้ 2025 ของเกรซจะเป็นยังไง จะสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ไหม Oh my god, I'm so excited!
I'm sweet, I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. Do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet.